รีวิว Ichiban kuji Dragonball versus Omnibus Z นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรางวัลพิเศษนะครับ Goku Day นั่นเองนะครับผมหน้ากล่องก็จะมีเลข ห้าจุดเก้า นี่นะครับก็คือเดือน ห้า วันที่ เก้า นะครับทางญี่ปุ่นได้สถาปนาวันนี้ให้เป็นวัน Goku Day นะครับผมด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับเป็นรถแมวทองนะครับในกล่องจะมีทั้งหมดสามชิ้นส่วนนะครับก็จะเป็นส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ก้อนค้ำนะครับผม ก้อนค้ำก็จะเป็นสีใสประมาณนี้เนาะ โกคูตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า น่าจะทำมาเป็นตัวแรกนะครับซึ่งอยู่ใน character นี้หรือยูนิฟอร์มชุดลำลองนี้นะครับซึ่งปกติจะเป็นแบบไม่เสื้อขาดก็ถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อก็ใส่เสื้อสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าซึ่งตัวนี้คือจะแปลกตามากนะครับ character นี้ก็จะอยู่ในภาค Cell Game นะครับผมอ่า ซึ่งอยู่ในโหมดพักผ่อนกับโกฮังนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าตลอดเนาะถ้าจำกันได้นะครับในภาค Cell Game เนาะ อ่า โตโกคูจะใส่ชุดลำลองนะครับจะเป็นแจ็คเก็ตแขนยาวนะครับผม ดูใกล้ๆแจ็คเก็ตแขนยาวสวมด้านนอกนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นเสื้อยืด สีขาวเนาะ แล้วก็ใส่กางเกงอารมณ์แบบกางเกงขายาวกางเกงสแล็กประมาณนั้นนะครับผม การลงสีถือว่าไม่ได้หวือหวามากนะแต่ด้วยความที่แบบ เป็น character แรกที่ทำออกมานะครับมันก็เลยแบบดูสวยดูน่าเก็บไง ก็จะมีรายละเอียดของซิปของเข็มขัดนะครับผมแล้วก็จะมี อา ห้าจุดเก้า ตรงนี้นะครับผมสัญลักษณ์เนาะ การลงสีในส่วนแจ็คเก็ตนี่ด้านหลังมันจะมีลงเงาตามรอยยับนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่ากางเกงเหมือนจะเป็นโทนเดียวเลยเนาะ แต่ว่าถ้าวางอย่างเงี้ยมันจะเหมือน มีเงาเพราะว่าแสงมันส่องมาเนาะอ่ามันจะเกิดเงาตามธรรมชาติเลยนี่ ส่วนผมจะเป็นโทนเดียวนะครับผม อ่า ทำรายละเอียดของเส้นผมเช่นเคยนะครับ ลูกแก้วอ่าในมือถือลูกแก้วนะครับจะเป็นบอลสีดาวนะครับผมจะเป็นสีใสนะครับลูกแก้ว นี่ แต่ว่าส่วนรองเท้าจะมีการลงไฮไลท์ลงสีเพิ่มเติมนะครับเห็นไหม นี่ ประมาณนี้ ส่วนสูงตัวนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับผม โกคูเดย์ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับสำหรับผมนะ อ่าเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ limited นะแต่ด้วยความที่แบบ มันทำ character นี้ออกมา น่าจะตัวแรกนะ มันก็เลยแบบเอ้ยไม่ชินตา มันก็เลยน่าเก็บนะครับผมแปลกตาดีนะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS Model เช่นเคยนะครับผมโอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ